เลี้ยงง่ายใช่ไหมจ๊ะแม่ศรี
เจ้าค่ะ เป็นเด็กอารมณ์ดี แต่ช่างกินซะเหลือเกิน ไม่ใช่เด็กโยเยเลยเจ้าค่ะ
อ้าว มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เพิ่งมาถึงเมื่อครู่เจ้าค่ะเจ้าคุณพี่
<laughs> เจ้ามีหลานแล้วนะบุษบา เจ้าไม่ใช่เด็กเล็กที่สุดในเรือนอีกต่อไปละ ขอให้เจ้ารัก และเมตตาหลานเจ้าให้มากๆนะ เพราะหลานชายเจ้า จะเป็นผู้สืบสกุลของเราในภายภาคหน้า
เจ้าค่ะ เจ้าคุณพ่อ
บุษบา ไปเล่นกับลูกจันทร์ข้างล่างไป ดูสิ ลูกจันทร์มองเจ้า อย่างกับว่าอยากจะเล่นด้วยใจจะขาด จริงไหมลูกจันทร์
จริงเจ้าค่ะ คุณจอมเจ้าขา คุณเจ้าขาทำไมกลับเรือนมาคราวนี้ คุณเจ้าขาของลูกจันดูหม่นดูหมอง ไม่รื่นเริงบันเทิงใจเหมือนทุกครั้งล่ะเจ้าค่ะ ป่วยไข้หรือเปล่าเจ้าคะ หรือว่าคุณเจ้าขาไม่สบายใจเรื่องอะไร ใครหน้าไหนมันมาพูดจาพาทีทำให้คุณเจ้าขาของลูกจันขุ่นข้องหมองใจ ลูกจันได้ตามไปตบมันนั่งทับมันให้แบนแต่แป้งโรตีของแขกที่หน้าหัวรอไปเลย ใครหรือเจ้าคะคุณเจ้าขาที่ทำให้คุณเจ้าขาไม่สบายใจ
ไม่มีอะไรหรอกลูกจันทร์ ฉันสบายดี ไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้ แล้วก็ไม่ได้มีใครมาเจรจาพาทีทำให้ฉันไม่สบายใจแต่กระไรเลย
ถ้าอย่างนั้นเหตุใดคุณเจ้าขาของลูกจันจึงมีอาการซึมเศร้าเหงาซวงเช่นนี้ล่ะเจ้าคะ หรือว่าคุณเจ้าขาของลูกจันกำลังจะมี
มีอะไรหรือลูกจันทร์
กำลังจะมีความรัก <laughs>
ลูกจันทร์ก็พูดไปเรื่อย
จริงๆนะเจ้าคะ ลูกจันเคยเห็นพี่กฐินลูกคนครัว มันมีอาการซึมซึมเศร้าเศร้างานการทำไม่ได้ มืออ่อนตีนอ่อน ใครๆก็คิดว่าพี่กฐินมันป่วยมันไข้ พอไถ่พอถามเอาความจริงๆ ก็รู้ว่าพี่กฐินมันแอบหลงรักอาตี ลูกเฒ่าแก่ขายของชำที่ข้างบ้าน คุณเจ้าขาของลูกจันแอบไปรักใครบ้างหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูกจันทร์ ฉันเคยแต่ได้ยินมาว่าความรักทำให้คนเราสุขใจไม่ใช่หรือ
ไม่จริงหรอกเจ้าค่ะ ลูกจันเคยได้ยินพระท่านเทศว่าความรักทำให้เกิดทุกข์ จริงๆนะเจ้าค่ะ